วังเนี่ย ว่านกลับไปตีเขาปล่อยเลยตี
โอ้ยแต่ วันนี้เตะกัน
แม่นบ่
โอ้ยเตะกันจนฮอดตีหนึ่งกว่าพุ่นน่ะ
โอ้ครับ
อยู่บ้านหมูหม่น
เฉพาะแกมีความมั่นใจเนาะ ตัวสีคิวไม่ธรรมดาเลย เขาเตะอยู่กรุงเทพ
ปล่อยเลยเตะปล่อยเลย
ปล่อยเลย คือเขาได้ขึ้นมามันสิแพ้ง่ายแท้ มวยเวทใหญ่ปานนั้น
ให้กรรมการถามแต้มก่อนนะครับ
ไอ้หมีใจเย็น
หืม
ก็ไปได้ เมื่อก็ได้เหลี่ยมหัวเด้
ครับ โอ้ครับ
ชนะเอ
เจ้ ผู้ใด
อุ้มเป็นผู้ตีตรงโตสูง
อืมครับ
อุ้มสุดเสียเงิน
โอ้ชนะเอ
ทั้งสองเสร็จเลย
ป๊าด ขาดเลย
หัวดีครับ
โอ้
เริ่มจากมือเขาจะเตะคู่ต่อไป
โอ้คู่ต่อไปนี่บ่ครับ
ติดต่อ3-2
พอดีครับเจ้
หัวดีครับ
โอ้ขอบคุณครับ อันนี้ก็ได้เงินได้เนี่ย ได้น้ำต้นฟุกบ่ได้เนี่ย นักกีฬาน้องยามา โอ้
เปลี่ยนส่ง
ครับ โอ้ กูนึงแต่เล่นคักเล่นเนี่ย 3-1ยังอันเป็นต่ออยู่
0-1
ครับ
ได้แต้ม
พี่สมรสหัวปอกเดียวครับหัวเสิร์ฟข้ามเสิร์ฟรับ ฝั่งทางนี้ครับ ฝั่งทางนู้น พี่จะตายครับ พี่หมีครับ พี่จะตายครับ พี่สมรสใช้หัวได้ป๊อกเดียวครับ พี่สมรสไป โอ้ย
เอาไปพันหนึ่งเอาไปพันหนึ่ง
เบิด30,000ละ
โอ้ยป่าโดม
เปียกไหมครับสรุปผม
เปียกมันภา
ป่าโดมครับวันนี้เปียกนิดๆครับ
แค่นี้ไม่สะเทือนนะครับ
เมืองเฮียนะครับ
มาดมหมอ
มื้อนี้ไปสนามต่อเลยนะครับสนามป่าโดมครับผู้ใดอยากไป
ไปแล้วครับ
บ่ไปแล้วครับ
มื้อนี้ขอจบพีเตอร์มาครับ
เราจบอยู่นี่ละเอาสนามน้องปิ้มนี่ละ เออ
ครับ
โอ้
มานั่งอยู่ตัวนี้
2 เท่า เป็นส่ง
อืม
เป็นอยู่ที่นี่เขาเป็นอยู่ที่นี่
ไปแล้วอุ้ยเสิร์ฟไหม หัวเสิร์ฟซ้ำขาเสิร์ฟกระโดด
3-2
ผู้ใด ผู้ใดครับผู้ใด ครับเนี่ย ครับเล่าเนี่ยไอ้สมรสอ่ะ ปอกเดียวเนี่ย <laughs> เออกัด
แต่ตอนนี้เราอ่ะเราบ่เอาเราเห็นเราเต็มเมื่อวาน
ผู้ใด ปอกเดียวอ่ะ ประกาศเดี๋ยว
ตามไปแล้ว
เดี๋ยวครับแอดมินน่ะ
ครับ
<laughs> เออหักอยู่ มีลูกค้าเนาะ
2-4
โอ้ อาจารย์สูบว่าขับกับขาดี สูบว่าขาปอกเดียวเถอะสูเดี๋ยว
โอ้ยชัวร์แล้วเนาะ
เออ เดี๋ยวเดียวเนาะเจ๊ ปาดเอาปาดเอาเจ๊ ขาว่าดีเดี๋ยว
ก็เกมนี่แหล้วเฮ็ดให้เขาเสียหลักเลยเกมเอ้
โอ้ย
ยนี่
มื้อนั้นสิกินมื้อนั้น
ก็เริ่มจากตัวเลยล่ะ
<laughs>
อยู่โน่นจาน
โน่นจานเออ เก็บแตะฝุ่นเลยบ่เศร้าเลยเข้านี่เก็บบ่เศร้าเด้ผมก็เก็บบ่เศร้าเสีย
แม่น บัดนี้มันมาเป็นหนักมื้ออยู่สุวรรณนั่นมื้อนั้นแหละ
คือยุบแผลน่ะจังได๋ก็กินเด้อ
โอ้ยกินแล้วเนาะ
<laughs> ขนาดขาเก็บก็ยัง <laughs> เกือบชนะอยู่
3-4
ครับ ครับอันนี้ครับ
4 เท่า
ฮะ ครับ <laughs> ขอบคุณครับท่านตะวัน โอ้เสิร์ฟดี2ลูกแล้วครับ พี่หมีครับมาแล้วครับ เพิ่งเริ่มจะชอบตะกร้อครับเริ่มหัดเตะครับ โอ้ยพี่หมีจังหวะเดียว
ก็ออกครับ
โอ้พี่หมีครับจังหวะเดียวเลยครับพี่หมี นี่แหละครับเสน่ห์ของตะกร้อครับ
เสน่ห์ของตะกร้ออยู่ที่ส้นเทียน
ครับ
4-5
พี่หมีครับว่าไงครับ โอ้พี่สมรส
เปลี่ยนส่ง
นิดเดียวครับ
5-4เปลี่ยนส่ง4-5
เสมอนะ
<laughs> โอ้ยเฮ้ยโอ้
เปลี่ยนส่ง
กระโดดพุ่งขามานี่ได้
อันนั้นแอดมินหมีป่ะเนี่ย แอดมินยังไงแอดมินหมีเด้อ
มื้อนั้นเลาพากให้เกม
เออ
แล้วไอ้เข้าสนามจะได้ดูแล้วพี่ว่าไอ้สนามไอ้พุทธประชาดู
เดี๋ยว
เจ็บโยคนคือกันเนาะ
5-4
เนี่ย
เจ็บโยมันเกี่ยวกัน
เพื่อไว้น้ำกันเด้อ
ดีครับ
ไอ้สมรสแพ้นี่ลูกโด่งเด้อบัดนี้
<laughs> โอ้ลูกจังหวะหลังเห็นยังไงนะครับเนาะบอกเดียวหนึ่ง
บอกเดียวมันคันบ่เข้าจังหวะอีหลีมันเฮ็ดบ่ได้เด้
แม่นครับ ยากอยู่ด้วยครับ
แต้มเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวรอฟังนะครับเมื่อกี้ลืมฟังแต้มนะครับ
ครับ แอดมิน รับประทานอาหารครับ เข้าสู่เกมครับ
6-4
6-4 ครับพี่หมีได้6แล้วครับ6-4พี่หมีว่าไงครับลากเข้ามา
น้องนำนะครับ
โอ้ย พี่หมีทำได้ดีครับ โอ้ยตอนนี้7แล้วครับ
7-4
7-4แล้วครับโอ้พี่หมีปั่น
ครับ
โอ้8แล้วครับ8-4แล้วครับ งานหนักของพี่สมรสแล้วครับพี่หมีหลอกหน้าเท้าปั่นเลยครับลูกนี้ สุดยอดครับ อุ้ยต้องยอมครับลูกเมื่อกี้ เพราะใช้หัวป๊อกเดียวไม่ได้จริงๆนะครับพี่สมรสครับ โอ้
8 4เป็นสองครับ
โหพี่สมรสครับ ทำได้ดีครับลูกนี้ครับพี่สมรสครับว่าไงครับ ไปเรื่อยๆครับพี่สมรสครับมาด้วยกางเกงลายดอกตัวเดิม โคตรเท่ครับกางเกงตัวนี้ ไอ้ละอุ้ย
ต่อไปครับ
ดูสิครับลูกเสิร์ฟหัวครับ มาแล้วครับแต้มพี่สมรสครับ
5 8
5-8ครับ โอ้ยพี่สมรส
ออกครับ
โอ้ลูกออกครับ นิดเดียวครับ ว่าไงครับพี่หมี
8 5
โอ
เป็นส่ง้
ย พี่สมรสสวนกลับลูกเดียวพี่หมีถึงกับงงแล้วครับพี่หมีครับ
5 8
พี่สมรส อุ้ยลูกนี้เอาพี่หมียังแน่นครับโอ้ยกระทืบโอ้ย
เป็นสองครับ
พี่หมีครับ
ไม่ใช่ครับ
ครับครับ
มุมนั้นมัน
วันนี้ เดี๋ยวเอามาสนิทแป๊บนึงเดี๋ยวมันไหนเอามุมนี้ก่อนทำให้เสร็จก่อนโอเคเดี๋ยวโอเคเอาเสร็จก่อน โอ้ครับ
ไฟมันสาดมา
พี่
6 8
สิมันไป
6-8ครับพี่สมรสตามมาแล้ว พี่สมรสไปแล้วโอ้ย
ก็ดี
โอ้ยพี่หมีไม่รับแล้วครับ ไม่รู้จะรับยังไงดีนะครับ สกอร์ตอนนี้7-8แล้วครับ
7 8
มาแล้วครับ โอ้ย
ออกครับ
ออกครับลูกนี้ มาแล้วครับแต้มครับสูสีแล้วครับพี่สมรสครับ ยังเบียดคู่ขี้ครับกับพี่หมีครับ
ของครับ 8 7
8-7ครับ โอ้ยส่งมา โอ้ โอ
ได้แต้ม้
โอ้ยมาแล้วครับ มาแล้วครับ แต้ม9-7แล้วครับ9-7แล้วครับตอนนี้ แต้มยังไม่นี่ห่างครับ ยังบอกไม่ถูกแล้วครับ
9 7
โอ้ยส่งมาพี่สมรสไปโอ้ยพี่หมีโอ้ยเป็นแต้มอีกแล้วครับ
ได้แต้ม
โอ้ยสุดยอดครับพี่หมีครับ มาแล้วครับ
10-7
10-7ครับ โอ้ย11ครับ ดูเบอร์9ครับ เสื้อช่องนะครับเนี่ย ช่องชมรมตะกร้อบ้านสิงห์สนามวัดครับสนามเป็นโปรโมเตอร์ให้กับพี่หมีนะครับวันนี้พี่หมีจะไปประสบความสำเร็จไหมครับวันนี้
11-7
11-7ครับอุ้ยพี่หมีหยอดโอ้
ได้แต้ม
ยใครจะไปรับล่ะครับรูปแบบนี้ โอ้ยใครจะไปรับล่ะครับ มันรับยากจริงๆนะครับใช้หัวป๊อกเดียวนี่ โอ้ยมันหยอดอะไรขนาดนั้น
12
ขนาดคนเสิร์ฟ เก่งๆยังหยอดไม่ได้ขนาดนี้เลยโอ้ย
เป็นครับ
โอ้ยแต้มพี่หมีไปแล้วครับตอนนี้ พี่โซโลตามได้ไหม
7-12
72ครับ โอ้ยพี่หมี1พี่หมี2โอ้หยอด โอ้ยพี่หมี โอ้ยครับ ไม่ใช่ธรรมดาแล้วครับพี่หมีนี่ โอ้โห จะเกมไหมครับพี่หมีครับ
12-7
12-7ครับโอ้ยเสิร์ฟหยอดมา โอ้ยซ้ายได้ ขวา โอ้ยเกมแล้วครับพี่หมี โอ้
ครับผู้เอกครับ
โอ้โห
มันเป็นน้ำเสือ
ไปแล้วครับ พี่หมีครับ โอ้โห ต้องมาดูโฉมหน้าพี่หมีแล้วครับตอนนี้ โอ้ยป่าดมเปียกแล้ว
เนี่ย
<laughs> ครับมั่นใจไหมครับพี่หมีวันนี้
มั่นใจมั่นใจ
เหนื่อยไหมครับโอ้ยสุดยอดครับนี่ครับสังกัดเดียวไก่ชนครับพี่หมีครับ โอ้ยสุดยอดจริงๆครับวันนี้ประสบความสำเร็จครับ โอ้โห ดูกำลังวอร์มครับนี่นะครับนิกบางมดนาวิน พี่นัท นะครับนี่ครับเหมือนเดิมครับเหลี่ยมตีหัวเหมือนเดิมครับพี่นัทครับ FC ครับทุกท่าน FC จ่าแก๊กครับเข้ามาดูครับผมขอบคุณครับนี่แหละครับจ่าแก๊กครับ FC ครับ นาวินครับ มิกบางมด วันนี้กำลังวอร์มครับ พี่ก้าชนะไปแล้วครับพี่เต้ยโอเคครับสุดยอดครับ แอดมินเกมครับ โอ้สุดยอดครับ